ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์มาไลฟ์สดกับพี่จีนเรื่องอะไรกันเนาะ
เออ เดี๋ยวมีพี่ลุงด้วย
ค่ะ
พี่ลุงเป็นตากล้องอยู่หลายเรื่อง
ค่ะ ทีนี้นะคะก็แจ้งชี้แจงนิดนึงนะคะว่า ลี้ลับ10รอบที่2นะคะที่อาจารย์ได้แจ้งประกาศผ่าน Facebook นะคะแล้วก็ www.ajarnjane.com ไปแล้วว่า จะไม่มีการเดินทางในช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะคะ
ค่ะ
ทางภาคใต้ที่เราจะเดินทางไปเนี่ยเขา มีนโยบายนะพี่จีนเนาะไม่ให้เราเดินทางเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ก็มีการกักตัวมีอะไรนะคะอาจารย์ก็เลย คิดว่าปัจจัยที่ทุกท่านเนี่ยได้โอนปัจจัยมาผ่านบัญชีของนางสาวลุงตะวันชนะศึกหรือว่าพี่ลุงนะคะในการร่วมทำบุญนะคะก็คือวัดที่1นะที่เราไปมานะพี่จีนนะก็คือวัดป่านะคะที่ทางภาคใต้เนี่ยกำลังสร้างอาคารปฏิบัติธรรมทั้งหมด3ชั้นด้านบนตอนนั้นเราไปเนี่ยพี่จีจำได้ใช่ไหมชั้นล่างสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ชั้นที่2
ค่ะ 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 เสร็จแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็
ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันแล้วก็ชั้นที่3ทาง
เสร็จแล้ว
พระเดชพระคุณเจ้าวาดและคณะสงฆ์เนี่ยท่านก็เล็งเห็นว่า มีญาติโยมมาค้างปฏิบัติธรรมกันเยอะในช่วงภาคฤดูร้อนก็ดีหรือในวันสำคัญก็ดีท่านก็เลยทำการสร้างที่พักด้านบนเป็น ชั้นที่3นะคะทีนี้อาจารย์ได้เดินทางไปรอบที่1เนาะก็ได้มีการนำปัจจัยเนี่ยที่ได้จากการเช่าหลวงปู่ทวดไม่รู้จำได้ก็คือถวายไป
ค่ะ
เยอะเลย
50,000 บาท
พี่ก็ต้องพูดดังๆ
ค่ะ
แล้วก็มีการนำ
นะพี่ไม่มีไมค์
ค่ะ
ปัจจัยของคณะเสบียงสวรรค์ผู้ร่วมบุญที่โอนมาในเว็บไซต์นะคะต่างๆถวายไปอีกจำได้ว่ายอดที่1ที่โอนไปครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ 200,000 กว่าบาท
200,000กว่าบาทค่ะ
200,000 กว่าบาท
จำไม่ได้นะ
จำ
นะคะ
แต่ว่าเขียนอยู่ในนะ
ได้ค่ะจำได้ ค่ะ200,000กว่า
ทีนี้นะคะวัดป่าที่เราจะเดินทางไปเนี่ยอาจารย์ก็เลย แจ้งว่าไม่ได้เดินทางไปแต่ว่าปัจจัยทุกท่านที่ได้โอนหรือบริจาคเข้ามาเราก็จะโปร่งใส โดยการที่เราเนี่ยมีการโอนให้ทางวัดนะคะอาจารย์ก็เลยขอเลขบัญชีวัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเลขบัญชีวัด เนี่ย
วัดเขาขอเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็จะโอนถวายให้ท่านนะคะผ่านยุคดิจิตอลนี่แหละก็คือ
<laughs>
เราก็จะกล่าวคำถวายเป็นพระป่าสามัคคีเป็นบาลีเนี่ยแหละค่ะ
นี่เราเป็น ในนี้เลยนะอาจารย์เจนเป็นกลุ่มแรกที่ทำอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยุค เนี่ยยุคแบบเนี้ย
ค่ะ
ที่ว่าเดินทางหากันไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่หยุดที่จะสร้างบุญกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันต้องอยู่ที่เจตนาก่อนตั้งแต่ตอนต้น
ค่ะ
ใช่ใช่
เลยคืออาจารย์เนี่ยมีเจตนาเลยว่าตั้งใจจะนำพาผู้คนเดินทางไปวัดแล้วก็ถวายพระป่าทีนี้เราไม่ได้เดินทางไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกพี่จีแล้วก็สอนทุกคนเสมอเลยว่าทุกคนอย่าประมาทในชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ตายได้พรุ่งนี้ก็ตายได้คนเราอย่าประมาทเราจะไม่ค้างคาอะไรทั้งนั้นนะคะเมื่อเราเดินทางไปไม่ได้เราก็จะต้องโอนปัจจัยของญาติโยมทั้งหมดนะคะที่เขามีเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มี
ได้ร่วมมากันมาแล้วนะศรัทธา
จิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาในการโอนมาเนี่ยเราก็จะโอนปัจจัยถวายให้หมดเลยนะคะก็เลยเดี๋ยวจะมีการติดต่อไปสถานที่แรกอันนี้แจ้งไปแล้วนะคะก็คือวัดที่1ก่อนเลยนะคะนี่ท่านเจ้าวาดท่านพร้อมอยู่นะคะเอาวัดที่2ก่อนนะคะคือเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สองก่อน
ปฏิบัติธรรมนะคะที่อยู่บนเขาสูงนะคะ
ไม่อาจารย์เจนบอกยอดรวมทั้งหมดยัง
วัดไหนก่อน
เดี๋ยวจะแจ้งค่ะก็คือเดี๋ยวยอดรวมก่อนนะคะยอดรวม
มาได้เท่าไหร่ก่อน แล้วเราแบ่งให้เป็นเท่าไหร่
ปัจจัยที่ของคณะเสบียงสวรรค์ผู้ร่วมบุญกับอาจารย์เจน ญาณทิพย์นะคะลี้ลับ10รอบที่2ที่โอนมาทั้งสิ้นนะคะทั้งแบบกองทุน 2,500 บาทและตามกำลังศรัทธาแล้วก็มีการต่อยอดเพิ่มเติมเมื่อวานนี้รวมทั้งเงินสดในวัน
แล้วก็ต่อยอด เมื่อวานนี้
เตเตอร์สวัสดีค่ะ
นี้ที่โอนมาด้วยนะคะเป็นเงินทั้งสิ้น 295,238 บาทถ้วนนะคะ
สาธ
สาธุ
ุ
นะคะอาจารย์ก็เลยแบ่งเป็นดังนี้นะคะก็จะโอนปัจจัยของคณะให้ถวายสร้างอาคาร
ตามความจำเป็นนะของแต่ละวัด
ตามความจำเป็นทั้งหมด5วัดนะคะจัดสรรดังนี้ก็คือวัดแรกเนี่ยเป็นวัดป่านะคะได้สร้างอาคารปฏิบัติธรรมทั้งหมด3ชั้นเราจะสร้างชั้นที่3นะคะปัจจัยจะถวายคณะอันนี้เฉพาะของคณะนะคะก็คืออาจารย์จัดสรรถวายทั้งหมด
ค่ะ
135,238 บาทถ้วน
สาธุร่วมกันนะคะ
สา ธุ แล้วก็ปัจจัยที่ได้ให้เช่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้รอบสองให้รอบสองแล้ว
อันนี้รอบที่ 2นะคะจะจัดสรรถวายทั้งสิ้นนะคะ 100,000 บาทถ้วนค่ะ
อันนี้ต่างหากอีก สาธ
สาธุ ก็รวมุปัจจัยที่จะโอนทั้งหมด2ยอดด้วยกันคือยอดที่1กับยอดที่2นะคะทั้งสิ้น 235,238 บาทถ้วน
ส
สา
สาธุ
าธุ
ค่ะส่วนวัดที่2นะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ต้องนั่งรถกระบะโฟร์วีลขึ้นไปบนเขาสูงบนเกาะนะคะทางภาคใต้
ที่ ค่ะ
จะถวายปัจจัยในการร่วมนะคะตอนนี้ท่านเนี่ยส่งรูปมาเมื่อกี้พี่ลุง ท่านน่ะได้รอบแรกเราไปซื้อแทงน้ำกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ท่านก็ส่งรูปสดๆมาเลยนะว่า
โอ้ ซื้อแล้วเหรอ
ได้ซื้อแทงน้ำเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยรอบแรกที่เราทำกันน่ะนี่ก็เพิ่งรู้
เออ
สาธุนี่
นะ
เหรอ
ท่านซื้อมา
สาธุนะพี่จีนะ
เพิ่งเห็นสาธุค่ะ
หลายใบเลยท่านแจ้งแล้วก็
โอ้ดีใจ
ดีใจยัง
ท่านก็สร้าง
โอ้ได้แทงน้ำ
กุฏิสงฆ์ด้วย1หลัง
โอ้เงินจากที่ซื้อแทง
โอ้ที่ว่าเงินเราเหลือ
ใช่ค่ะ
น้ำเนี่ยเห
ไง
เงินที่ถวายไปครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะถวายไปเกือบ 200,000
รอคะ อ๋อ โอ้
เออเงินเหลือไง
นะคะ
สาธุใช่ใช่ใช่
ท่านก็สร้างกันเองเนี่ยพระเจ้าวาดเนี่ยท่านยืนอยู่ท่านสร้างเองเลยกับคณะสงฆ์10กว่ารูปนะคะท่านส่งรูปมาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์
อืม ค่ะ
ไม่ได้บอกท่านท่านก็ส่งรูปมาว่าปัจจัยของโยมอาตมาได้นำไปสร้างกุฏิสงฆ์
อืม โอ้
ได้ต้อง2 หลังนะก็
อนุโมทนาบุญ
โอ้
คือ
โอ้อนุโมทนา
ได้สอง
หนึ่งหลัง
บุญ
หลังเลย
ได้แบ่งเป็น
กับคนที่
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุก
2ช่องนะคะท่านแบ่ง
ร่วมบุญ
ท่าน
เป็น2 หลัง
มาใน
อืม
ค่ะ
www.ajanjen.com แล้วก็
ค่ะ
อืม
Facebook แล้วก็ YouTube ทั้งหมดนะ
อาจารย์ก็เลยแจ้งว่าคนที่ได้โอนปัจจัยมาทั้งหมดเลยทั้งคนไทยในต่างประเทศทั้งคนไทยทุกช่อง
ทุกช่องทางเลยนะ
ค่ะ
ทางไม่ว่าจะเป็น www อาจารย์เจน .com Facebook อาจารย์เจนนะคะหรือว่าทาง
YouTube
สื่อสารผ่าน
ทางต่างๆ
ทาง YouTube ก็ดีนะคะก็โมทนาด้วยกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะโทรหาหลวงพ่อ
ตั้งจิตตั้งใจกันนะคะถ้าใครมีเพื่อนรีบแชร์ไปเลยนะคะ
ก็ ค่ะ
อย่าพลาดเนอะ
อันนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะพี่ลุงกดเลขบัญชีเดี๋ยวอาจารย์จะได้โทรหาเจ้าวาด
ค่ะค่ะ ในเลขบัญชีแล้วนะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายร่วมกันอาจารย์เจนบอกก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราคำถวายร่วมกันนะคะ
ว่ายังไง
ก็คือหลายคนอาจจะสงสัยพี่จีสงสัยว่าเอ๊ะมันจะได้เหรอการกล่าวคำถวาย
จีก็ถามอาจารย์นั่นแหละ
เนาะพี่จีสงสัยไหม
ว่าได้ไหมสงสัยค่ะถามอาจารย์
ก็คือเรียนให้ทราบว่าเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่มีสังฆทานเราไม่มีผ้าบังสุกุลจีวรแต่ทำไมเราถึงกล่าวเป็นคำถวายได้จริงๆแล้วมันอยู่ที่เจตนา
ค่ะ อืม
เจตนาของเราเนี่ยคือหนึ่งเลยเราตั้งใจจะ นำปัจจัยทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านเนี่ยได้มีศรัทธามาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ทั้งทุกช่องทางเลยเนี่ยถวายแม้การแปลเปลี่ยนบาลีเนี่ย
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
เราสามารถแปลเปลี่ยน
อืม ใช่
บาลีแปลงได้ก็คือเราพูดกล่าวคำว่าปังสกุลจีวรานี้แปลว่าผ้าบังสกุลจีวร
อืม
ค่ะ
แต่นี่เราไม่มีผ้าบังสกุลจีวรแต่เราตั้งจิต
แต่เราทำเป็นพระป่า
เป็นผ้าป่าถวายเป็นจตุปัจจัยเจตนาที่เราจะถวายเงินแต่การ
อันนี้บอกแค่ว่าเป็นพระป่าจตุปัจจัย
เป็นผ้าป่าค่ะก็คือจตุปัจจัยเนี่ย แม้การถามบาลีมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นรูปแบบสากลที่มีใช้ร่วมกันแต่เจตนาของเราเนี่ยเราบอกถวายเป็นปัจจัยหรือเขา
อื ม
ค่ะ
เรียกจตุปัจจานี้หรือจตุปัจจัยเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยอานิสงส์ได้เท่ากัน
อ๋อ
ก็เหมือนผ้าป่าเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีทอดแบบนี้เป็นผ้าสำเร็จสมัยก่อนเขาจะใช้ผ้าห่อศพผ้ามัดย้อมที่ทิ้งไว้ตามป่ารกป่าชัฏและทางพระสงฆ์ก็ไปฉักตามป่าช้าก็เป็นที่มาของทอดผ้าป่าสามัคคีแต่นี้ยุคมันแปรเปลี่ยนนะคะและด้วยสถานการณ์นี้ถ้าเราไม่ทำระบบแบบนี้ต่อไปศาสนาวัดก็ไม่มีใครกล้าไป
อืม ค่ะ
ใช
ทำบุญ
่
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าที่จะทำแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราโทร
อืม
หาหลวงพ่อแล้วก็เดี๋ยวโอนเลยนะคะอ่ะ
ก็ 100,000 บาทก่อนเลยใช่ไหม
100,000 บาทเลยค่ะเดี๋ยวเราโอนเลยสดๆหน้างานให้ทุกท่านได้โมทนาแล้วก็โปร่งใสค่ะทุกบาททุกสตางค์เลย เลขบัญชีนะคะ
โอเค
ธนาคารกรุงไทย เนี่ยเป็นภาพเนาะพี่จีนเนาะเห็นแล้วก็ปลื้ม
ให้วัด
ปลื้มใจค่ะ
ใจเนาะเนี่ย
เราไม่ได้ไปยังไงปลื้มใจ
ค่ะ ไปปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจเลยนี่เป็นภาพ
จริงๆอะอยากจะไป ไปอีกครั้งหนึ่งที่ว่าท่านสร้างกุฏิ
เดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวเราก็ได้ไป
เดี๋ยว
สงฆ์กับแทงน้ำ
คาดว่าได้ไปค่ะเดี๋ยวพอโควิดเริ่มคลี่คลายก็จะไปนะคะแต่
เดี๋ยวได้ไปอีก
คือ
ทีนี้อาจารย์จะไม่ค้างคาคือโอนเงินคืนไปก่อนท่านต้องรับเงินคืนนะไม่ใช่ว่าเก็บไว้ก่อนไม่ได้อาจารย์ไม่สบายใจเอาไปคืนไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวท่านค่อยสมัครใหม่ได้
ใช่โอนไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ประกาศนะคะ
ค่ะ
เอาให้แน่นอนก่อนค่ะ
เพราะว่า
อย่ามาเอาเงินมา
เออ
เนาะแบบมันค้างคานะคะ
ค่ะ เพราะว่าเนี้ยจำได้ว่าพระท่านก็จะแบบว่าแวะเวียนกันมา
ใช่ ใช่
พำนักอยู่ใช่ไหม
ค่ะท่านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมยังไม่ได้เป็นวัดเพราะว่าที่ดินทางเกาะเขายังไม่ให้เป็นวัดได้
ต้องขายกุฏิสงฆ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่มีพระมาจำพรรษาเยอะมาก
แจ้งบอกในไลน์กลุ่มด้วยให้โมทนงทนา
เยอะมากๆเลย
ทีมงานอะไรไม่รู้
พี่ลุงโอนแล้วเนาะกรุงไทยนะธนาคารกรุงไทย
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
โอนแล้วนะคะพี่ลุง
ทุกอย่างไม่ทุกอย่างเรียบร้อยยังไม่ได้โอนเดี๋ยวฉันกดปุ๊บเดียวติดต่อวัดได้เลย
เดี๋ยวโทรหาวัดนะคะ โทรหาพ่อเลยเป็นยุคใหม่
อืมดูติดต่อ
วิดีโอคอล
ไม่เคยทำอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ อ๋อ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการนะคะท่าน
กราบสิ้นกาลนาน
ตลอด
ตลอดสิ้น
เทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สา
ธุ
ค่ะได้โอนปัจจัยถวายผ่านธนาคารกรุงไทยจำนวน 100,000 บาทนะคะ
ชื่อ
ค่ะ
พระนี่ใช่ไหม
ชื่อพระกฤษกรผู้ประดิษฐ์นะคะ